โอเคนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft Pocket Edition นะครับ กับเวอร์ชัน ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง นะครับ beta ตัวที่ เก้า นะฮะ โอเค วันนี้เราจะมาเล่นเซิร์ฟเวอร์กันบ้างนะครับ ก็ จะมีเซิร์ฟเวอร์ LifeBoat นะครับ ก็ไม่ได้เล่นนานแล้วนะฮะ ก็มา อ่าเล่นกันแก้เบื่อนะครับ ก็มี S Pocket ด้วย แต่วันนี้จะมาเล่น Hunger Game นะครับ ก็จะมาสอนวิธีล็อกอินกันด้วยนะครับ เดี๋ยวขอเปลี่ยนชื่อแบบ เอ่อ เปลี่ยนชื่อก่อนนะครับ จะได้แบบอ่าเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ ชื่อว่ามิสเตอร์เอาแล้วมิสเตอร์อีกแล้วมิสเตอร์นี่ชื่อจังไรตลอดเลย เออ ชื่อจังไรอะไรดีละเออโอเค จัง จัง มิสเตอร์จังไร <laughs> โอ้โอ้ man นะครับ ก็ การที่จะตั้งชื่อเพื่อเข้าเซิร์ฟเวอร์นะครับ ชื่อต้องไม่มีเว้นวรรค ถ้ามีเว้นวรรคก็คือต้องมี underscore ข้างล่างนะครับ นี่ครับ แล้วก็ต้องเปิดนี่ด้วยครับ local server multiplayer ที่อยู่อันสุดท้ายนะ ต้องเปิดไว้นะครับ ถ้าปิดไว้ก็คือมันจะเข้าไม่ได้ โอเค วันนี้เราจะไปเล่นเซิร์ฟเวอร์อะไรดีนะครับ นะฮะวิธีการที่จะ add server นะครับ กดไปที่ new นะก็จะเป็นเครื่องหมายบวกครับที่อยู่บนขวานะครับ ถัดจาก advanced นะฮะ ปึ๊บเนี่ยก็จะมีให้ใส่ name นะครับ เราจะเล่น เอส จี แปดหก แล้วกันนะครับ <laughs> เซิร์ฟเวอร์ที่คนไทยเล่นกันตอนที่เป็น ศูนย์จุดสิบจุดห้า นะครับ ไอ พี ครับ ไอ พี เวอร์ชัน beta ครับ มันก็ต้องมีคำว่า beta อยู่ข้างหน้านะครับ beta beta แปดหก dot lbsg dot net ใช่ปะวะ น่าจะใช่นะครับ โอเค add server ขึ้นปะ เอ้าทำไมไม่ขึ้น เอ่อ ทำไมไม่ขึ้นวะ เอ้าทำไมไม่ขึ้นนะครับ what ไม่เป็นไร เราเล่น เอส จี หนึ่ง ก็ได้นะครับ โอเคนะครับอู้โอ้ลืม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 เปิดไอ้นี่ ลืมเปิดไอ้นี่ เอิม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 นี่ โอเค เปิดมือ นะครับ การเข้าครั้งแรกนะครับ มันจะมีขึ้นบอกว่า this account is not registered อ่า account ของคุณยังไม่ได้ทำการสมัคร คุณสามารถสมัครได้โดยการทับ register นะครับ แล้วก็กดแชท แล้วก็ ทับ slash แล้วก็ R E G I S T E R เว้นวรรคหนึ่งที ตามด้วยตัวเลขครับ สี่ ตัวขึ้นไป หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็กด ถัดไป enter นั่นเองนะครับ อ่า มันก็จะขึ้นบอก อ่า you are register account Mister จังไร with password หนึ่ง สอง สาม สี่ please type email มันก็จะให้เราใส่อีเมลนะครับ เราก็สามารถใส่อีเมลมั่วได้เลยนะครับ จังไร จังไร at gmail dot com ปึ๊บ นะครับ มันก็จะขึ้นบอกว่า you are now registered นะครับ ก็คือคุณสมัครสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สมัครเรียบร้อยนะครับ ก็สามารถเข้าเล่นได้เลย no ก็เป็นวิธีการสมัครง่ายๆนะครับผม โอเคครับ เซิร์ฟนี้ก็คงมีแต่ฝรั่งเนาะ โอเค เราไปเล่นกันเลย ก็จะมีสถานะเอ่อ speed หนึ่งให้ด้วยนะฮะ วิ่งเร็วขึ้นนิดนึงนะครับผม โอเคครับ มีสาวสวยใส่ ผมสีชมพูเหมือนพี่กิบปุริเลยเว้ย <laughs> โอเคครับ อ้าว วี ไอ พี อีก ชิปไก่ วี ไอ พี เล่นไม่ได้ ไม่เป็นไรครับ รอก็ได้ เดี๋ยวเราไปหม้อสาวรอ <laughs> หม้อสาว อู้ทำไมสาวเยอะจังเลยอะฮะ เอ้าทำไมสาวลงไปเล่นน้ำอย่างนั้นล่ะครับ สวัสดีครับ สปาเอ้า คนไทยเชดเด้ <laughs> คนไทย เอ้า คนไทยเฉยเลย สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอ้า ไม่มองเราเลยวะ เมินเราเฉยเลยครับ สวัสดีครับ เอ้า วิ่งไปไหนแล้ว คนไทยครับ <laughs> เจอคนไทยเฉย ไม่เป็นไร เข้าเล่น นี่ครับ ขึ้นได้แล้วนะ ถ้าเข้าเล่นได้จะขึ้นคำว่า join นะครับ G O I N Blast Island เอา please log in first what log in first เหรอ ก็พิมพ์รหัส หนึ่ง สอง สาม สี่ นะ ก็เป็นการล็อกอินปุ๊บ อ้าว you are now log in นะครับผม โอเค ไปได้ยัง นั่นไง เรียบร้อยนะครับ no ง่ายปะล่ะ วิธีการล็อกอิน ปิดแชทไว้ด้วย นี่ชอบมากนะครับ อัพเวอร์ชันใหม่แบบสามารถปิดแชทได้ด้วยนะครับผม โอเค map นี้ผมเคยเล่นนะครับ เคยเล่นแต่ว่าไม่เคยชนะ <laughs> แล้วก็ใส่ skin ตัวนี้นะครับมา skin ดั้งเดิมนะครับ ตั้งแต่สมัยเริ่ม cast เกมใหม่ๆนะครับผม เฮ้ย สวัสดีจ็อบซ่าไทยแลนด์ นายเป็นใคร เฮ้ยจำได้อยู่คนนี้เคยเล่นด้วยอยู่นะ เขาคงไม่รู้จักเราอะครับ <laughs> โอเคนะครับ เรา เอ้ามองเราแล้วครับ จำ skin ผมได้เปล่าครับ จำผมได้เปล่า เดี๋ยวต้องเอ่อต้องภาษาไทยครับ การที่จะพิมพ์ภาษาไทยในเซิร์ฟเวอร์ฝรั่งนะครับ เราต้อง เว้นวรรคหนึ่งทีครับ แล้วก็พิมพ์ครับ สวัสดี ครับ ปึ๊บ นะฮะ เอาไม่ขึ้น เอาขึ้นอยู่นะฮะ กดซ่อน สวัสดีครับ มิสเตอร์จังไร <laughs> เฮ้ย ชื่อนี่แบบจังไรมากนะครับ จังไรกระทั่งชื่อ เอาไม่ตอบเลยครับ จ็อบซ่าไทยแลนด์นะครับ ไม่ตอบเราเลยครับ เอา เป็นกรรมละ มีคนไทยเปล่า ปึ๊บ อ่า มีคนไหนเปล่ามีแต่จ็อบซ่าเนี่ย เอ่อ เอกิล่าเอกิลิเอเอกิลิก้า ยูทูบเบอร์ นะฮะรู้สึกจะมีแต่ฝรั่งครับมีคนไทยแค่ น้องจ็อบซ่าไทยแลนด์แล้วก็ไม่ตอบเราเฉยเลยครับ ทำไงดีครับ ทำไงดีเราถึงจะเป็นมิตรกับเขาเขาถึงจะไม่ฆ่าเรา เอ่อ คนไทยกดหนึ่งพี่นี่รีบกดเลยยง เดี๋ยวเดี๋ยวกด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 หนึ่งกดหนึ่งกดหนึ่งกดหนึ่งปึ๊บ นี่เอา ไม่ได้เอา ได้อะเอาไม่ได้ กดหนึ่งกดหนึ่งปึ๊บ เอา ไทยลองเมสเซจ กรุณาพิมพ์ที่ยาวกว่านี้ ผม เว้นวรรคหนึ่งทีผมคนไทย หนึ่ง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 ปุ๊บ <laughs> อย่างนี้เลยเอาเริ่มแล้วเอา วิ่งเอไปเลย ไปเลยวิ่งเลยจังหวะนี้ เปิดเอาเอาเอาติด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 เอาติดเอาติดอะไรวะ เอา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 ชิบหายแล้วครับ โอเคครับเราไม่เอาก็ได้เราไปละ เฮ้ย จะเริ่มตีกันอีกห้าวิครับมีสาวคนหนึ่งไปแล้วครับเราจะไม่ตามไปฮะ เราจะมีกล่องอยู่ตรงนี้ครับจำได้อยู่ you are longer เอ่อ มีกล่องอยู่โอ้โหสวัสดีครับ พี่จะไม่ยุ่ง นะครับริวจะไม่ยุ่ง ดากี้จะไม่ยุ่ง โอเคเราต้องตามหากล่องแล้วครับจังหวะนี้ จำได้ว่ามีใครตามมาปะเอ้าไม่มีใครตามมา ผมว่าเราไปบุกเรือเลยดีกว่า เรือ Pirate King นะฮะ Pirate King อู้นะครับเอา คนตะคนไทยนะครับ Rainbow ที เอช got first kill หูคนไทยได้คิวแรกครับผมขอแสดงความยินดีอู้หูไปอีกแล้วหนึ่งคนนะครับจ็อบซ่าค่าจ็อบซ่าค่าฝรั่งครับ นะครับผมโอ้โหจังหวะนี้เริ่มจะไฟกับ เรานี่จะรอดเอาตายไปอีกหนึ่งคนโอ้โห จะอู้หูตายไปอีกหนึ่งคนกูจะรอดไหมเนี่ย ทำไมไม่ขึ้นเลยครับ รู้สึกทำไมมันแหลกๆเลยครับ มีใครมาปะ เอาตายไปอีกแล้วหนึ่งคนเอาผู้หญิงตายครับคนที่เราเคยพูดถึง อาเกลิก้ายูทูบเบอร์นะครับตายไปแล้ว โอเคเอาเอากระโดดดิครับกระโดดกระโดดตายไปอีกแล้วหนึ่งคนครับ เอาแล้วครับจังหวะนี้เราจะอยู่รอดหรือไม่แต่ตอนนี้ ทำไมมัน นะเราจะมีของไปสู้เขาหรือไม่ นะเราเราจะหนีอย่างนี้ตลอดไปหรือจะยังไงก็ มารอชมไปด้วยกัน ไปแล้วฮัลโหลเอ้า มีกล้องครับ อะไรพี่จะติดบั๊กเลยนักหนา ฮ่าฮ่าฮ่า เออจะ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 อือแหลกแหลกแหลก เดี๋ยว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 ค้างเลย พอกดเปิดกล่องนี่ค้างเลย เดี๋ยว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  แป๊บหนึ่ง อย่าค้างสิลูก ลูกอย่าค้างสิลูก ไม่โอเคโอเคมาแล้วมาแล้วมีใครตามมาปะเฮ้ยทำไมแหลกเออ อ่าอ่าอ่าเดี๋ยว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 โอเคครับโอเคครับ นะฮะเกิดอาการเกมแหลกนิดนึงโอเคเราต้องเก็บอาวุธเก็บอาวุธแล้วก็ใส่ชุดเกราะให้เรียบร้อยใส่เอา เดี๋ยว เดี๋ยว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 อย่าค้างสิลูกโอ้ยอย่าค้างสิลูกทำไมค้าง เออเออโอเคเอาบั๊กมีการบั๊กเอาเอาเอาบั๊กเอาชิปไก่เอาแล้ว ตอนนี้เหลือใครครับ โอ้โหคนตายไปเยอะเลยฮะตอนนี้จ็อบซ่าเราตายยังครับ จ็อบซ่าเราอืมจ็อบซ่าไทยแลนด์ อืมอะไรเนี่ย and is a killing spree คืออะไร What ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ใส่หมวก อาวุธบ่มี เย่ดีมากเอานี่ไง กางเกง เออรู้สึกโอ้ยทักมาทำไมเล่นพี่ แคทอยู่ครับอ้าว อย่าทักมาอย่างนี้ you know โอเคครับโอ้ไอทักมาเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้อย่าเพิ่งทักมา โอ้ นะครับเราจะ เฮ้ยมีคนอยู่นั้นครับ นู่นเห็นไหมฮะ นู่น โอเคคงไม่มีใครตามเรามานะ คงไม่มีใครมันบ้าตามขึ้นมาเฮ้ยมีกล่องว่ะเฮ้ยมีกล่องฮึบอ่ะ All chest is being refilled เอาละครับ chest เริ่มรีแล้วครับ เอาละครับ ฮึบอ่ะโอเค ตรงนี้มีกล่องครับปึ๊บอาหารเครื่องดื่มโอเค thank you very much yeah ตรงนี้มีทางไปใช่ปะ เอ้าไม่ใช่นี่หว่า โอ้ยทำไมติดเออ เออ ไม่ไปก็ได้ครับผมไม่ไปก็ได้ โอเคครับจังหวะนี้เราก็ยังอยู่รอดปลอดภัยนะฮะ ใส่นี่ลงไปโอเค แต่ว่าอาวุธเรามีแค่ขวานไม้ครับเราจะไปสู้เอาอะไรไปสู้เขา อู้ เอาละครับจ็อบซ่าไทยแลนด์ตายไปแล้วครับโดย Reaper Reaper หนึ่งหนึ่งโอ้โหครับจังหวะนี้ จังหวะนี้ครับ อาจจะเหลือเราเป็นผู้อยู่รอดนะครับ เพราะเราไม่ได้ไปสู้กับใครเลย เอาเหลือหลายคนนี่หว่า ไม่ใช่แค่เรา โอ้โหครับ เขาอยู่ข้างล่างกันฮะ ถ้าเราไปบวกนี่บอกเลยว่าไม่รอดแน่ๆ ของมันรีใช่ป่ะข้างบน น่าจะรีนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะกลับขึ้นไปครับ เพื่อไปดูของที่มันรีนะครับผม โอเคครับ ขึ้น เฮ้ย ตรงนี้ก็มีนี่ว่า เฮ้ย ตรงนี้มีกล่องคราฟว่ะ กล่องพูดเพราะ แล้วกูคราฟอะไรได้ครับ คราฟอะไรไม่ได้ เยี่ยมมาก เอ้า มันเชื่อมต่อกันนี่ว่า อ๋อ อย่างนี้นี่เอง โอเค โอ้ย เดี๋ยว อย่าทักตอนนี้ แชทกลุ่ม อย่าเพิ่งเด้ง ปึ๊บ เอาเจอดาบแล้วโว้ย พี่ได้ดาบแล้วอีกสอง แต่ก็เป็นดาบไม้ครับ เอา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 ของหาย ไม่ ไก่ มันฝรั่ง ไม่ใช่มันไทย มันฝรั่ง you know โอเคครับ เราจะไต่ต้นไม้ อีกสองนาที อึบเอื้อเจ็บเฉย โอเค ไม่เป็นไร ถ้าเรากระโดดไปนี่เราจะตายป่ะครับ ไม่แน่นะฮะ อู้หูไกลมาก ไก่เลย มีคนอยู่ข้างล่างครับ เขาอยู่นั้นนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าเหลือคนไทยป่ะ เหลือเราครับ คนไทยเพียงหนึ่งเดียว มิสเตอร์จังไร <laughs> โอ้ย จังคิดได้นะชื่อนี้ เอิม ถ้าเรากระโดดนี่เราจะพ้นป่ะวะ ทดสอบดูกันโดดดิ ไกลเกิน สองบล็อก สาม บล็อกก็ถึงอยู่ แต่นี่รู้สึกจะไกลเกินครับ ไม่กล้าเสี่ยงเท่าไหร่ โอเคครับ เราจะ โอ้ โอ้โห พี่นี่กินมันฝรั่งเลย เอา โอ้โห ขึ้นทีละครึ่งอย่างนี้ อย่างนี้ไม่ไหว โอเค อีกหนึ่งนาทีครับคุณผู้ชมครับ มีใครอยู่แถวนี้ปะ มีใครอยู่ปะ เรานี่เป็นทาซานไต่ต้นไม้เลยฮะ อู้เขาแบบจองพื้นที่เลยครับ จองพื้นที่แบบเขาสามัคคีกันแล้วฮะ อู้ มีคนไทยเปล่า เผื่อเขาเป็นคนไทยแล้วใช้ชื่อแบบ ไม่มี ที เอช เหมือนผมนะครับ มีคนไทยเปล่า <laughs> เออ โอเค อุ้ยกระตุกกระตุกโอ้นะฮะรู้สึกแหลกๆไงไม่รู้นะครับผม ไม่รู้สึกจะไม่มีคนไทยครับไม่มีใครตอบกลับเราเลย ไม่มีสัญญาณตอบรับ จากเลขที่คุณเรียก กรุณาติดต่อใหม่ในอีก สักครู่ เดี๋ยวนี้เอาละครับจังหวะนี้จะเริ่มแล้วครับ deathmatch deathmatch จะเริ่มแล้วครับ ฝันโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห ใจเย็นเพื่อนโอ้โหดาบเพชร อะไรวะ พวกนายโหดไปไหม โอเคครับเราจะ ตีตกลาวาตีตกลาวาตีตกลาวาอือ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  อืออือขวานเพชรเหรอโอ้ แมนโอ้แมน อู้เดี๋ยวขวานเพชร โอ้แมน อู้อู้เดี๋ยวเดี๋ยวแดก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 กินกินกิน ชนะไหมชนะไหม สวัสดีแมน แมนไปแล้วครับไปแล้วเหลือสองคนคนนี้คนนี้ฆ่าเราไหมฆ่าโอ้โหไม่เหลือนึกว่าจะไม่ฆ่าเราเดี๋ยวพี่ เออเออ เอออย่าอย่าตกลาวาเออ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 กูตายเพราะลาวากูไม่ตายเพราะมึง <laughs> อย่างน้อยเราก็ตายอย่างสมเกียรติตรงไหน <laughs> ตายเพราะลาวานะครับผม โอเคนะครับสำหรับวันนี้โอ้โหรู้สึกสนุกมากไม่ได้มาเล่นนานแล้วมันสนุกงี้เลยนะครับผม อ่าวันนี้สำหรับผมนะครับมิสเตอร์จังไรก็ต้องขอ ลาไปก่อนนะครับกับเซิร์ฟเวอร์เซิร์ฟเวอร์เกมนะครับในเวอร์ชัน beta นะครับผมก็โอ้โหรู้สึกสนุกขึ้นเยอะนะฮะกับเวอร์ชันที่แล้วนะมีฟังก์ชันเยอะแยะมากมายนะครับผม โอเค รู้สึก lag ๆไงไม่รู้เซิร์ฟมัน lag ๆนะครับมันเพราะมันเป็นเซิร์ฟต่างประเทศนะครับ ก็โอเคนะครับไว้เจอกันใหม่ใน คลิปหน้านะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อไปนะฮะ โอเคก็ลาไปก่อนสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนเออจะพูดกับวนไปทำมาทำไมเนี่ย สวัสดีครับบ๊ายบาย วู้เย่